เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะทางออกเอาเอาต่อยต่อยมันก่อนเออต่อยมันก่อนโอ้ต่อยต่อยแม่งไม่ตายต่อยไม่ตายกูวิ่งหนีไม่อยู่แล้วอยู่ไหนทางไหนทางออกทางออกอยู่ไหนอ่าอ่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผม Necross เองเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาดูการเล่น Home Sweet Home Ep ศูนย์ของผมก่อนนะซึ่งคลิปนี้นั้นผมเล่นไม่เป็นเลยผมจะทำคลิปก่อนเล่น Home Sweet Home Survival คืนนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันนะนะแล้วคืนนี้สองทุ่มเจอกันครับผม ภารกิจของผู้รอดชีวิตหาของทำพิธีทำสามพิธีออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีโอ้โห อ่องต่อยผี โอเคเราเป็นผู้หญิง อ่ากดเดิน W A S D กดชิปเพื่อวิ่งโอเค เมื่อวิ่งนี่จะเสียพลังกายด้านซ้ายร้าง อ่าเมื่อได้รับความเสียหายผู้รอดชีวิตจะมีพลังกายไม่จำกัดชั่วคราวโอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค อ่ะเดี๋ยวสักหน่อยเอาเมาช้า อ่าอันนี้คือ เข้าไปใกล้ๆแล้วกด E สามารถเปิดประตูเพื่อท่วงเวลาผีได้โอเคเปิดปิดประตูเพื่อท่วงเวลาผีโอเค เปิดอ่ากดปิดอ่าเปิดแล้วปิดโอเค นี่เก็บของกด G เพื่อทิ้งไอเทมกด G ทิ้งทำไมอ่ะกด Space Bar ที่ไม้หวายเพื่อแจ้งพิกัด Space Bar ที่ไม้หวายอ๋อเป็นชี้ตำแหน่งให้เพื่อนโอ้เก็บง่ายเก็บง่ายเล่นง่ายดีอันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ากด G เพื่อทิ้งไอเทมอ่ากด G โอเคอันนี้คือ รวมตัวกดกดยังไงวะ Space Bar โอเคนี่ Space Bar โอเคแจ้งเตือนไม้ไหว อ๋อเพื่อนก็จะมาเก็บไม้ไหวเก็บยันอ่ายันเล่า อ๋อ เมื่อแจ้งเตือนพิกัดไอเทม โอเคเมื่อผู้เล่นอื่นแจ้งเตือนจะเป็นรูปแบบนี้อ่ะโอเคพร้อม สักหน่อยกดตัว E เก็บยันคลิกซ้ายครั้งที่หนึ่งสู้ท่าเตรียมเล็งแล้วกดครั้งที่สองเพื่อใช้งานโอเคเข้าใจแล้ว กดยันปราบผีเอาผีผีใช่ไหมผีผีโอเคกดอึบอึบนี่ออกไม่ได้เฮ้ยสมน้ำหนาเอาหาย แบบไหน โอ้ ธรรมดาที่ไหนทีนี้เราก็มาเก็บของอันนี้คือ กับดักสายสิญจน์นะฮะคล้ายๆกันกับ ยันปราบผีเมื่อกี้นี้สายสิญจน์ นี้ละ ใช้งานอ๋อมัน delay cooldown ฮึ เดี๋ยวโอ้ Q Q E โอเค Q O O กดแบบนี้โอเคตกใจหมดอ่ากดปุ่มที่กำหนดถูกสามครั้งในเวลาที่กำหนดสถานะความคืบหน้าจะทำงานตามปกติโอเคเข้าใจแล้วมันจะมีแถบสีเขียวถ้าเรากดได้เนี่ยจะได้รับโบนัสอ่าไม่มีปัญหาปึ๊บเรียบร้อย อ่าวางกับดักเสร็จ ไปทางไหนต่ออันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยตกใจหมดอะไรวะตัวตัว E ตัว E ตัว E E E อ๋อเป็นการมุดหนี <laughs> ชอบชอบชอบอ่า อ่ามีซ้อนซ้อนโอเคซ่อนพี่ Q โอเคอ๋อเข้าใจแล้วโอเคอ่าอันนี้คือกดผิด กดผิดสถานะความคืบหน้าหากกดพลาดอ่าโอเคอันนี้จะเป็นสถานะผิดพลาดเนาะเวลากดผิด แล้วก็ตำแหน่งจะถูกเปิดเผยอ๋อโอเค อ่าเอาไหมเอาไหม เอาพี่มาเฮ็ดจังได้กด E ออกไหมออกไหมออกไม่ได้ออกกดกดขอเพื่อย่อตัวลอดกำแพงอ๋อโอเคเฮ้ยง่ายดีเว้ยโอ้โหพี่หรือซูเปอร์แมนพลังชีวิตอันเลือล้น โอ้โอโอเคเข็มฉีดยากด E เก็บเข็มกด E คลิกซ้ายใช้งานอ่าโอเคเดี๋ยวโดบยาก่อน เฮ้ยโดบโดบโดบไปเดินไปไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าฉีดยาก่อนอีหนู โอเค บัฟพลังฟื้นฟูพร้อมบวก เอาเลนไม่เลย อ๋ออ๋ออันนี้จะเป็นอันที่สอง อ่าทัวทอรัลเซอร์เซอร์ซีรี underscore สองอ่าเปิดหีบเปิดหีบต้องมีกดอะไรสักอย่างมีไหม โอเคไม่มี กูนี่ก็ระแวงไปทั่วเลยโอเคไม่ไหวสักสิทธิ์เก็บปึ๊บ ไม่ไหวฟาดผี <laughs> สนุกกูละทีนี้ ผู้รอดชีวิตสามารถใช้อาวุธโจมตีผีได้อยู่ในอีพี่ร้าย พี่หรือซูเปอร์แมนฟันหน้าไปหนึ่งที ศูนย์จุดหนึ่ง คืออะไรเอาเอาเอาแทงกูแล้วเออเอาสิเอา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 ละมามาคนละทีคนละทีสองที เอาดิเอาเอากูฟันก่อนกูเก่งกว่านะ อ๋อถ้าหากเราไม่ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผีมันจะทนทานต่อการโจมตีของเราอ่ะเข้าใจแล้ว กดต่อไปปุ๊บ อ่าเราต้องไปทำพิธีศักดิ์สิทธิ์กระโดดลงหลุมจะได้รับความเสียหายเล็กน้อยอ่าโอเคโอเคมีเพียงผู้รอดชีวิตเท่านั้นที่สามารถลงหลุมได้อ่าโอเคแปลว่าผีเนี่ยลงหลุมไม่ได้ กดต่อไปก่อนไปแล้วกูฟาดอีกหนึ่งทีเอ้าไม่มีไม่ไหวกดวิ่งวิ่งไปก่อนลงหลุมลงหลุมเสียชีวิตเล็กน้อยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอดทนได้อดทนได้กดคออ๋ออันนี้อะไรเนี่ยไปทางไหน พิธีขั้นศูนย์อ๋อพิธีขั้นศูนย์พิธีขั้นที่หนึ่ง พิธีขั้นที่สอง อ๋อมันแจ้งเตือนอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ โอเค ไปทางนี้วิ่งคอคอวิ่งโอเค อ่าหากล้องใส่ของทำพิธีอยู่ไหนวะ อ่าต้องการทูบต้องการทูบทูบอยู่ไหน โอ้ กด E เปิดประตู E ปิดอ่าโอเค เอาห้องเดิมนี้ว่าเฮ้ยกด E ปิดอืมหาทูบหาทูบ หาทูบอันนี้โรงพยาบาลห้องทำฟัน นะ ทูบอยู่ไหนอันนี้เปิดปึ๊บอ่าเจอกล้องแล้วปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดปิด อ่าโอเค กล้องแดงให้ไอเทมทั่วไปกล้องไม้ให้ไอเทมทำพิธีอ่าเอาไอเทมทำพิธีก่อน Q เอ้ย E ชิบหายแล้วพี่มามาไหมไม่มาหรอกคิดไปเอง อ่าเอาไม่เอาไม่เอาไม่ตกใจเมื่อกี้ อืม Q หรือ E ก็ทีแรกกล้องแรกมันไม่มีอ่ะเออกล้องนี้มันมีผมก็ตกใจ กล้องแดงมันไม่มีให้กดอ่ะ ตกใจหมดไม่เป็นไร ฮะได้ทูบแล้วทูบเอากล้องนี้ด้วยกด E ก่อน เนี่ยกล้องนี้มันไม่มีใช่ไหมหรือว่ามันมีวะไม่มีหรอก คิดไปเอง โอเคนะมันไม่มีผมก็ตกใจกด E เอ่อใช้งานก่อนโดบยาก่อน <laughs> เฮ้ยเครื่องดื่มมาวิ่งได้ไม่จำกัดแล้วกูทีนี้กด E เปิดออก อ่ะวิ่งทำพิธีก่อน โอเคทุบวางทูบก่อน ทำพิธีเสร็จเรียบร้อย โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ่อ ตะปูสังหารวานอนเอ้าไอ้นี่เป็นลิงนี่ว่าไอ้หาตะปูก่อน วิญญาณวิญญาณอะไรวะ วิญญาณคืออะไร อ๋อวิญญาณโอเคเก็บก่อน ไหนดูสิ เมื่อคนถูกกำจัดจะกลายเป็นวิญญาณอ๋อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม โอเคเข้าใจแล้วเมื่อเพื่อนตายจะกลายเป็นวิญญาณผู้รอดชีวิตอื่นเก็บวิญญาณได้และชุบชีวิตอ๋อชุบชีวิตได้ไม่มีปัญหาเก็บเพื่อนอยู่ไหน อ๋อโอเคเดี๋ยวอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วกดตัว E ชุบชีวิต อ่าท่องนะโมสามจบสาวบางโพมันโก้จริงๆแต่ดับตับตับตับแต่ดับตับแต่ดับตับตับตับแต่ดับอ่ามาแล้วเพื่อนโอเคเพื่อนที่เอาไม่ไหวเราไปจำได้อยู่ตอนต้นเกมเอาวิ่งไปไหนไปด้วยปิดประตูใส่ตกใจหมด ปิดประตูก่อน โอเคเมื่อคุณแจ้งพิกัดกล้องผู้เล่นอื่นแจ้งพิกัดกล้องอ๋อโอเคมันจะมีแจ้งพิกัดกดกดตัวไหนวะแจ้งพิกัดลืมแล้ว spacebar อ่า spacebar แจ้งพิกัดมา ของทำพิธี Q Q E เรียบร้อยระดับนี้ไม่ธรรมดาแล้ว มาอีก Q Q E นี้เรียบร้อยบอกแล้วเล่นครั้งเดียวเก่งหุยอะไรวะอ๋อนี่ไงตะปูสังหารวานอน <laughs> ฟันพี่ได้ไหมฟันพี่ไม่ได้ ไปกลับ กลับก่อน ใช่พี่ไหมวะแดงๆนะกูว่าพี่นะนั่น ถ้าพี่มากูกลับกลับยังไงวะ อ๋อไม่ใช่พี่หุ่นหุ่นลืมลืม <laughs> อ่ะเข้าใจละ spacebar เพื่อบอกตำแหน่งและสถานที่ทำพิธีโอเค เอ้ยตกใจหมดโอ้แม่งเอ้ยอีเพื่อนเร็วตกใจ อ๋อนี่อ่องอ่องสักยันเต็มตัวไปหมดเลย แจ้งพิกัดเพื่อบอกตำแหน่งอ่าโอเคต่อไปสามารถแจ้งพิกัดของสิ่งของต่างๆได้หลากหลายอ่าเข้าใจเข้าใจโอเค อันนี้ item อ่าอันนี้จะเป็นกล้องแล้วก็ item ทำพิธีอันนี้อะไรเนี่ย specter ไม่รู้จักหรอกพี่เหรอ อ่ะ พิธีสามารถทำสูงสุดได้สามคนคือยิ่งทำหลายคนเนี่ยจะยิ่งจบไวอ่ะจะยิ่งแบบสวดสวดไวประมาณนี้ E E เอ้าใครกดผิด มึงกดผิดเหรออีเพื่อนเร็ว อ่าเอาไหม E Q Q เอ้าใครกดผิดกูเหรอกูหรือมึง E Q Q หัวไม่ใช่กูล็อกกดผิดอ่ะ E E มาท่องนะโมสามจบขนาดโหมดฝึกซ้อมกูยังตั้งใจขนาดนี้ Q Q E อืมกูตั้งใจเล่นชิบหายไปเล่นโหมดจริงสู้เขาไม่ได้หรอกกูเล่นกาก <laughs> อ๋อโอเคสวดไปอีหนูอ่ะอ่ากดดังอ้า <laughs> กูชอบตอนกดผิดชิบหายเลยดังอ้าโอเคกูรู้แล้วใครกดผิดกูนี่แหละกดผิด <laughs> ดอกสุดท้ายเรียบร้อยนะ ตายมึง เอา ลองแล้วค้างมึงค้างโอเคไปทางไหนต่อ อีกไม่นานประตูเปิดเอาเพื่อนมึงเจอพี่ใช่ไหมทำหน้าตาแบบนี้ไปทางไหนอะ อ๋อทางนู้นไปแล้วกู อ่าโอเค item เก็บก่อนเก็บเก็บ item อืมมึงมาอีพี่อยู่ไหนขอฟาดสักที ไม่ไม่ไม่ฟาดก่อนฟาดมันก่อน เอาจบแล้วเหรอ ประตูหนึ่งบานสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งคนอ้าวอีเพื่อนเร็วมึงเข้าไปก่อนกูแล้วชิบหาย อ่าโอเคเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว โอเคฟันมึงก่อนลบสิบนะได้ damage สิบยังไม่ทำพิธีหนึ่งอ๋อถ้าทำพิธีแล้ว damage จะเยอะขึ้นโอเคกูไปละจังหวะนี้โอ้มึงโดนโดนกูฟันแล้วทำไมมึงไม่ตายโอ้ item กูให้วิ่งก่อนวิ่งก่อนเก็บเก็บของ เก็บเก็บสอยลูกประคำอ๋อโอเคสอยลูกประคำเอาไว้ต่อยผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอะทางออกเอาเอาต่อยต่อยมึงก่อนเออต่อยมึงก่อนโอ้ต่อยต่อยแม่งไม่ตายต่อยไม่ตายกูวิ่งหนีไม่อยู่แล้วอยู่ไหนทางไหนทางออกทางออกอยู่ไหนไหนวะ หนีละเอาชิบหายเข้ามาทางตันมา อ๋อเจอละเจอทางออกแล้วมึงมาเปิดเลยเปิดพี่เปิดมาสิ เปิดมากูต่อยมึง ไม่ไม่เปิดกูไปเลยเด้อ มาทางนี้ทางนี้โอเคประตูอยู่ทางนี้เลี้ยวซ้ายไปเจอประตูใช่ไหม อ๋อโอเคก้มลงนิดหน่อยอ่าออกแล้วกู bye bye พี่จ้าเอ้ามีการต้องเปิดประตูแบบนี้เลยมีกฎอะไรไหมไม่มีหรอกไม่มีหรอกโอเคไปแล้วพี่จ้าไปแล้วเด้อ <laughs> โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยเซิร์ฟเวอร์ปิดอีกตั้งหากกูยังไม่ได้ลองเป็นผีเลยโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะเอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มเราเจอกันนะครับเจอกันใน live stream นะแล้วอย่าลืมมารับชมกัน